เช้านี้ผมก็อยู่ที่ครัวริมอ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำลำสำลาย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเขาตกปลากันนะครับ บริเวณริมอ่างเก็บน้ำลำสำลายเนี่ยครับ ตอนเย็นๆก็จะมีผู้คนมาตั้งโต๊ะแคมปิ้งกันเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้บรรยากาศดีครับ ทางด้านนู้นก็เป็นภูเขานะครับ และโซนทางนี้ก็เป็นโซนเขาให้ตกปลานะครับ ก็จะมีคนมาตกปลากันเต็มไปหมดนะครับ แต่อย่าตกผิดฝั่งนะครับ ถ้ามาตกฝั่งทางนี้ครับ จะโดนจับครับ เขาแบ่งเขตแบ่งโซนให้ตกนะครับ
Okay.
บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่อ่างเก็บน้ำลำสำลายครับ สวยงามมากๆ ก็มีป้ายนะครับ ที่นี่ไม่มีรถเก็บขยะนะครับ ใครเอาขยะมาโปรดนำขยะของท่านกลับไปทิ้งที่บ้านด้วยนะครับ รับทราบกันนะครับ
Okay.
สวยงามมากๆครับ
ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียง